ทุกคนนี่อยู่กับเบ BESTIE STORY อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันว่างๆของเบสเนาะก่อนจะเปิดเรียนเปิดเทอมก็อยากจะไปทำสวยก่อน เพราะว่าเล็บแย่มากแล้วผมคือช็อตระดับหนักมากเพราะเบสย้อมสีเองทุกคนแล้วคือปลายมันแบบไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะต้องตัดทิ้งนะ ก็วันนี้นะคะเรามาในย่านของฮงแดประตู3เนาะก็จะมาทำผมทำเล็บกันแล้วก็มาดูว่าค่าใช้จ่ายนะค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยจะเสียกันคนละเท่าไหร่นะคะ ว่าราคามันต่างกับที่ไทยไหมด้วยเนาะยังไงเดี๋ยวเราไป book เรื่องทำผมก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเดี๋ยวจะขึ้นแบบแผนที่อะไรเงี้ยไว้ให้นะ กลิ่นแบบน่าเข้า
และนี่ก็คือ service ของทางร้านนะคะที่ให้กับเรา นี่มีเมนูให้เลือก
คือส่วนตัวเราชอบนะ เพราะว่ามันแบบเป็น layer อะไรเงี้ย แล้วก็รอเลี้ยงผมใหม่ ตัวนี้คือหน้าสดมาก แล้วเขาก็แนะนำว่าเวลาการทำผมอะไรเงี้ยก็คือให้แบบว่าทำแล้วก็ให้มันเป็นเข้า curve อะไรอย่างงี้ โคตรเกาหลี เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปคือการทำเล็บจ้ะไปกันเลย นี่นะคะก็จะมาร้านทำเล็บนะคะ คือสภาพคือแบบตื่นแบบภายในครึ่งชั่วโมงอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกมาเลย เล็บเบสแย่มาก ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปทำเล็บกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะมาทำเล็บที่นี่เลยใกล้ๆบ้านนะทุกคน
และนี่ก็คือ final ของเล็บอีฉันนะคะ ทาไปประมาณ 5 รอบด้วยกันคือได้เวอร์แน่นมาก
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ BESTIE STORY เนาะอย่าอึดอัดหน้ากันไปนะคะ เพราะว่าเลนแบบเลนธรรมดาเลนส์เบนพังนะก็เลยเอาเลนส์ fix มาถ่ายแล้วทีเนี้ยไม่มีคนถ่ายให้แล้วมัน close หน้ามากนะเราเนี่ยกำลังจะไปทำงาน คือเซอร์ไพรส์มากคือมาถึงก็มีทีมงานจากทางเกาหลีใต้เนาะก็ติดต่อมาว่าให้ไปคุยทอล์กโชว์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ beauty ของไทยกับเกาหลีหน่อย ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้ไปออกรายการเกาหลีใต้แบบรายการเกาหลีใต้เต็มรูปแบบนะคะพูดภาษาเกาหลีด้วยแล้วเบสอะเอาจริงมันไม่ self เลยเพราะว่ายังไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าให้สัมภาษณ์ได้แต่คิดว่าเป็นโอกาสเนาะก็ลองดูนะคะ ตอนนี้เขานัด 9:30 นตอนนี้จะ 8:40 แล้วเดี๋ยวเรารีบไปกัน และนี่เราก็อยู่กันที่สตูดิโอของเกาหลีใต้ทุกคน คือเมื่อกี้อัดเสร็จแล้วแต่เบสยังให้ดูบรรยากาศภายในบ้างไม่ได้เพราะว่า secret นิดนึงนะ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าบรรยากาศให้ฟังแล้วกัน เดี๋ยวแบบไปถ่ายที่อื่นอีกทีนึง นี่ก็คือหน้าตาสตูนะ สตูเขาก็ใหญ่มากพอสมควรนะ เราก็ตื่นเต้นนะ ภาษาเกาหลีก็ยังไม่แข็งแรง แต่ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ เป็นใบเบิกทางให้กับชีวิตตัวเอง เฮ้ย มาครั้งหนึ่งมันก็ยังได้อะไรดีๆกลับไปเนาะอ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปแชร์ประสบการณ์กันเลยค่ะ เจอสคริปต์เกาหลีก็คือตายไปเลยจ้ะ มันเซอร์ไพรส์ไปว่าเพราะสคริปต์เป็นภาษาเกาหลีหมดเลยดูสิ แล้วคือเบสอะยังไม่ได้เก่งเกาหลีขนาดที่ว่าสามารถทอล์กโชว์ได้แต่ก็ต้องทำป่ะ เฮ้ยตื่นเต้นมาก พี่ของเบสที่ถ่ายด้วยกันวันนี้ 어때요? 재밌어요?
재밌어요.
<laughs>
짠.
짠.
이제 끝났으니까. 다음 주에 번성해요.
에이, 기다릴게요.
국경 없는 뷰티의 담 비정상 뷰티 톡.
한류의 영향을 받아서 관심을 가지게 된 것 같아요.
전지현 너무 좋아해요.
너무 이쁘다고.
너무 좋고 모자를 쓸 때도 거의 기초는 다 하시고 있더라고요.
그게 다 컨셉이 있어요. 쌩얼인 척하는 컨셉, 모자 쓸 때 하는 화장 다 있어요.
태국에서 남자 화장하면 그 남자 게이라고, 그 남자 게이라고. 아, 오빠 아니에요.
알아요, 알아. 저도 제가 더 잘알죠, 어떻게. <laughs> 제가 더 잘하는데.
ทุกคนสวัสดีนะคะอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะเบสก็ยังอยู่ที่ฮงแดเหมือนเดิมนะคะ แต่มาแนะนำคาเฟ่ที่มันน่าเข้าแล้วมันก็น่าทำความรู้จักนะคะ นั่นก็คือน้องมิ้น อะไรนะคะ
ไฮ
<laughs> Mint Heim คือข้างในร้านอะมันจะเป็นพวกเมนูที่เกี่ยวกับมิ้นมิ้นทั้งหมดเลยนะ เมนูแบบว่าเครื่องดื่มเป็นมิ้นนี่น้องมายเคยมาให้เมาส์ก่อน
เป็นช็อกโกแลต เย็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นมิ้นท์มีกาแฟมิ้นท์มีโอริโอ
แล้วก็เค้กมิ้น
แล้วก็เป็นเค้กมิ้นท์
ถ้าเกิดว่าใครชอบเออ
คือถ้าใครชอบมิ้นท์
ต้องมาโดนนะคะออกมาที่ทางออก9นะอย่างที่
recommend นะคะอร่อย ไม่แพงเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับร้านอื่นในเกาหลีนะ
ใช่คือ จริงเหรอเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ
ก็น้ำมัน5,000 วอน ก็สำหรับเราหมายว่าถูก เพราะว่าร้านอื่นมันจะประมาณ65 up ไปอะไรเงี้ย
อ่ะ โอเค อย่ารอช้าค่ะทุกคนเราเข้าไปในร้าน Mint Heim กันเลยจ้า ไปเลย เราให้ไปดูเมนูกันดีกว่า ที่เบสสั่งนะ กับน้องก็จะเป็น มิ้นท์ช็อกโกแลตลาเต้แต่ว่าสีมันจะแบบไม่ได้มิ้นท์อะแต่ว่าถ้าอันอื่นเขาจะเป็นเมนูมิ้นท์หมดเลยอะ เดี๋ยวไปดูเมนูกันทุกคน เดี๋ยวให้ดู มันน่ารัก มันน่ากินได้หมดเลย แต่ไม่ได้สั่งเพราะว่ามันจะอ้วนนะจ๊ะ เย็นเย็น วันนี้ที่เกาหลีคืออากาศร้อนมากร้อนแบบช้อปปิ้งไม่ได้อะร้อนเหมือนไทยๆตอนนี้ก็จะไปเดินช็อปกับน้องแล้วทุกคนบรรยากาศร้านถ้าเกิดว่าใครต้องการจะมาเดี๋ยวจะแปะแผนที่ไว้ให้นะคะรู้สึกว่าจะมาไม่ยากเดินได้สบายๆเป็นแหล่งช้อปปิ้งนี่แหละ ทุกคนเราได้ออกจากร้านแล้วแล้วเราก็กำลังจะไปแหล่งช็อปกันจะบอกว่าฤดูเกาหลีตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะแรกๆที่เบนมากับน้องอ่ะยังมีความหนาวอยู่ยังมีความเย็นลมดีแบบอากาศดีเมืองไทย แต่ตอนนี้มันร้อนแบบร้อนอ้าวๆนิดนึงจะแบบว่ามีความอ้าวแล้วก็วันนี้อากาศปิดนะแบบอากาศไม่เปิดเลยแบบแสงดูไม่อำนวยดูเหมือนฝนจะตกนะคะถ้าใครมาใช่ถ้าใครมาโซลจะแบบช่วงเนี้ยช่วงกรกฎาไปแล้วเนี่ยก็ให้เข้าใจเลยว่าฝนจะตกแน่ๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราฉายแสงไม่ฉายฟ้าให้ดูนะคะฉายแสงคืออะไรวะ น้องฟ้ามีความมืดมิด เหมือนอาทิตย์จะดับแสง น้องฟ้าเอ๋ยน้องฟ้าแจง มากับแสงให้พี่ได้ชมเฮ้ยพี่ก่อนอะไรอ่ะ มาซื้อของกันค่ะแล้วเราก็ได้เข้าตัดสินใจว่าจะแวะร้านนี้กันนะคะคิคิเลิฟไปร้านคิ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  น่ารัก โอเคเข้ามาแล้วเจอแต่ว่ามีเสื้อผู้ชาย อันนี้คือใหญ่ไปหน่อยเนาะ น้องตัวนี้ผ่านนะคะสีไข่ และระหว่างที่เราช้อปปิ้งกันนั้นฝนเอ่ยก็เทลงมาเทลงมาเทลงมาความดีงามนี้นะคะทุกคนคือเบสอะสั่ง KFC ที่นี่คือต้องมานั่งกดแบบนี้เองทุกคนมันเก๋เวอร์แล้วก็สไลด์สไลด์หรือว่าถ้าเกิดใครไม่รู้ก็คือเปลี่ยนภาษาตรงนี้ก่อนนะคะจะเป็นภาษาอังกฤษให้เห็นไหม ป้าบ ทีนี้ก็เลือกเมนูโน่นนี่นั่นแล้วก็จ่ายตังค์ใส่การ์ดเป็นแบบว่า credit card หรือว่า debit card ก็ได้แล้วก็รับสลิปมาแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะไปเอาไก่กันที่เคาน์เตอร์ทุกคนคือเบนรู้สึกว่าแบบนี้มันสะดวกสบายกับการใช้งานนี้นะคะก็ไม่ยุ่งยากนะแป๊บๆแล้วก็ได้เลยอะไรเงี้ย KFC บ้านเราจะรอนานนิดนึงแต่ที่นี่คือแบบได้ไวมากแล้วเขาก็จะเรียกเป็นแบบบัตรคิวบัตรคิวอะไรแบบนี้ เจ๋งเลยจ้ะตอนนี้นะคะก็ช็อปเสร็จแล้วทำอะไรกันเสร็จแล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วเพราะว่า ไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้คือมันแน่นมากคนเยอะมากแฉะมากบรรยากาศไม่เที่ยวแล้วนะคะคลิปหน้าจะพาไปไหนอะไรยังไงเราติดตามนะจ๊ะคลิปนี้ก็เบาๆเก๋ๆพาทำผมพาทำเล็บพาเที่ยวพาช้อปปิ้งพาไปคาเฟ่เนาะยังไงฝากติดตามช่อง BESTIE STORY ไปด้วยนะคะแล้วก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เบสด้วยนะคะเบสไปแล้วบ๊ายบาย